สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหนกระสุนสถานการณ์โลกในปัจจุบันนี้ยังคงร้อนระอุอยู่หลายที่หลายแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามในรัสเซียกับยูเครน อิสราเอล กับกลุ่มก่อการร้ายอีกหลายกลุ่ม แล้วก็ยังมี การทำสงครามกลางเมืองในพม่าอีกนะครับ ส่วนในประเทศไทยของเราก็ ยังมีสถานการณ์ที่อาจจะไม่ถึงขั้นทำสงครามนะครับแต่ว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่น่าจะเฝ้าระวัง เพราะว่ามีหลายจุดนะครับที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีกลุ่มก่อการร้ายสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าหน้าที่บริเวณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็มีการปะทะกันการวางระเบิดกันอยู่บ่อยครั้งส่วนในภาคเหนือนะครับ ก็ยังมีกลุ่มว้าแดงที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าได้เข้ามาสร้างค่ายทหารล้ำเขตประเทศไทยแต่ว่าเราก็ต้องเฝ้าระวัง ในบริเวณดังกล่าวอยู่นะครับ ส่วนประเทศลาวถึงแม้ว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของพรมแดนกับประเทศไทย ก็จะมีพวกเกรียนคีย์บอร์ดเยอะพอสมควรนะครับที่ชอบมาแสดงความคิดเห็นเวลาที่มีข่าว ของการที่ไทยมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็น กองทัพไทยมีปัญหากับว้าแดงหรือว่าไทยมีปัญหากับเขมรนะครับก็จะมีกลุ่มเกรียนคีย์บอร์ดของลาวมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของอยากจะได้ภาคอีสาน เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของประเทศลาวนะครับอย่างเช่นว่าถ้าหากว่าไทยมีปัญหากับว้าแดงพวกเกรียนคีย์บอร์ดกลุ่มนี้ที่น่าจะมีไม่เยอะนะครับก็จะมาแสดงความคิดเห็นอาจจะไม่ใช่ในช่องของโหนกระสุนของผมก็ตามนะครับแต่ว่าอาจจะมีในช่องอื่นที่ผมเข้าไปดู การแสดงความคิดเห็นของช่องอื่นก็จะมีอย่างเช่นคนลาวบางคนก็จะไปแสดงความคิดเห็นว่าถ้าหากว่าว้ารบกับ ประเทศไทยกองทัพลาวก็จะไปช่วยว้ารบ เพื่อที่จะช่วงชิงเอาภาคอีสานคืนกลับมาอยู่กับประเทศลาวนะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับคนกลุ่มนี้นะครับไม่น่าที่จะมาหาเรื่องประเทศไทยของเรานะครับ เพราะว่า ประเทศไทยกับลาวก็มีความสัมพันธ์อันดีงามกันมา อย่างยาวนานนะครับโดยเฉพาะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะครับแต่ว่าก็จะมีคนอยู่กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะพยายามโยงให้ไทยทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็จะเข้ามาสอดแทรกเรื่องของการจะมาดึงภาคอีสานให้มาอยู่กับประเทศลาวนะครับ น่าจะเอาเวลานี้ไปศึกษาในกรณีที่กองทัพลาวรบกับกองทัพเขมรในช่วง สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับมีการลือกันว่าประเทศลาวเสียดินแดนให้กับกองทัพเขมรอยู่ หลายร้อยตารางกิโลเมตรนะครับคนลาวกลุ่มนี้ที่ไม่ชอบประเทศไทยน่าจะไปฟังช่องของ ขุนกระเพรา ใน YouTube นะครับที่พูดถึงเรื่องความขัดแย้งปมความขัดแย้งการทำสงครามการเสียดินแดนของลาวกับเขมรในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วภาคอีสานของไทยไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศลาวมาก่อนนะครับซึ่งอาจจะมีการ ปกครองในสมัยก่อนในอาณาจักรต่างๆในสมัยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรล้านช้างหรือว่าอาณาจักรอะไรก็แล้วแต่ในสมัยก่อนนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับประเทศลาวซึ่งเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อก่อตั้งราชอาณาจักรลาวเมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ว่าอาณาจักรนี้ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่ง ของฝรั่งเศสอยู่นะครับและก็เพิ่งได้รับเอกราชเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เท่านั้นนะครับซึ่งหมายความว่าประเทศลาวที่เป็นอิสระจริงๆเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยในเวลานั้นภาคอีสานของไทยก็เป็นเขตปกครองแบบถาวรของประเทศไทยมานานแล้วก่อนที่จะมีการก่อตั้งประเทศลาวซะอีกนะครับและภาคอีสานของไทยก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับประเทศลาวหรือว่าราชอาณาจักรลาวมาก่อน แล้วก็ไม่เคยมีการบันทึกเรื่องนี้ในประวัติศาสตร์โลกเพราะฉะนั้นในทางเทคนิคแล้วนะครับภาคอีสานของไทยไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศลาวมาก่อนเพราะฉะนั้นก็อย่ามาโมเมว่าคนภาคอีสานเป็นส่วนหนึ่งของประเทศลาวนะครับเพราะว่าคนภาคอีสานเกือบทั้งหมดนะครับในภาคอีสานไม่ได้อยากจะไปเป็นส่วนหนึ่ง ของประเทศลาว ส่วนบริเวณชายแดนไทยเขมรนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับเขมรเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเกี่ยวกับเรื่องของการเคลมนู่นเคลมนี่นะครับเพราะว่าประเทศเขมรมีประเทศไทยเป็นไอดอลนะครับถ้าหากว่าไทยมีอะไร เขมรก็อยากจะมีบ้างนะครับถึงแม้ว่าสร้างเองทำเองไม่ได้ก็จะมาโมเมเอาเองนะครับว่าอันนู้นนี้เป็นของ เขมร ไทยก๊อปปี้ไทยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเขมรนะครับนั่นเป็นสไตล์ของเขมร ซึ่งปัจจุบันนี้ไทยกับเขมรก็มีปัญหากันอยู่ทางบกก็น่าจะเป็นบริเวณปราสาทตาเมืองธมนะครับแล้วก็ปราสาทตาควายแล้วก็ยังมีพื้นที่ทางทะเล บริเวณอ่าวไทยนะครับที่เขมรอยากจะอ้างสิทธิ์ อยากจะแบ่งเค้กเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากร ทางธรรมชาติบริเวณทะเลอ่าวไทยนะครับที่ ลือกันว่าพื้นที่รอบเกาะกูด ในบริเวณนั้นมีทรัพยากรทางธรรมชาติปิโตรเลียมจำนวนมหาศาลนะครับสามารถสร้างรายได้จำนวนมหาศาล ให้กับประเทศที่ครอบครองพื้นที่แถบนั้นนะครับซึ่งพื้นที่แถบนั้นก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทยนะครับแต่ว่าเขมรก็พยายามที่จะอ้างสิทธิ์ จนทำให้สถานการณ์ในตอนนี้รอบประเทศไทยของเราถือว่า ควรจะเฝ้าระวังนะครับก็เลยทำให้ หน่วยงานความมั่นคงแล้วก็กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศของราชอาณาจักรไทยก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมมีการซ้อมรบ อยู่ บ่อยครั้งนะครับในช่วงนี้ซึ่งในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปดูการฝึกซ้อมรบของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศของไทยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งถือเป็นการซ้อมรบที่มีขนาดใหญ่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความทันสมัยซึ่งจะแสดงเห็นถึงความแข็งแกร่งของกองทัพไทยในปัจจุบันนี้นะครับว่าเรามีความพร้อม มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งก่อนจะฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆโดยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็จะมีการนำเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพอากาศไทยแล้วก็กองทัพเรือไทย นำเอามาฝึกซ้อมรบร่วม ซึ่งเป็นการระดมกำลังเต็มอัตราผนึกกำลังเหนือเวหาเหนือท้องทะเลไทยนะครับ เพื่อเป็นการฝึกปกป้อง ผืนดินผืนน้ำในสถานการณ์ประกอบการทดสอบใช้กำลังทางอากาศและกองกำลังทางเรือประจำปีพอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ โดยทางกองทัพอากาศร่วมกับกองทัพเรือของราชอาณาจักรไทย จะมีการฝึกประกอบกำลังเสริมสร้างขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางอากาศและปฏิบัติการทางทะเลในสถานการณ์ประกอบการทดสอบเพื่อปกป้องพื้นที่บริเวณเกาะเหนือน่านน้ำฝ่ายน้ำเงินจากกองกำลังฝ่ายแดงนะครับ โดยจะมี เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จากฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม จำนวน สี่ ลำ พร้อมด้วยเครื่องบินขับไล่โจมตีกิฟเพนจากฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง อีกจำนวน สี่ ลำนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องบิน ควบคุมแจ้งเตือนซาบสามสี่ศูนย์จากฝูงบิน เจ็ดศูนย์สอง กองบิน เจ็ด นำเอามาฝึกบินบินเหนือ น่านน้ำทะเลอ่าวไทยส่วนทางด้านกองทัพเรือนะครับก็นำเอาเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่เป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เป็นเรือธงของราชนาวีไทยนะครับนำมาฝึก ในการฝึกซ้อมรบร่วมในครั้งนี้แล้วก็ยังมีเรือฟริเกตเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็เรือหลวงนเรศวรนะครับ เข้ามาฝึกซ้อมรบในครั้งนี้ ซึ่งการทดสอบครั้งนี้เป็นการทดสอบปฏิบัติการในการป้องกันประเทศกระบวนการวางแผนและก็ควบคุมสั่งการทางทหารในการเผชิญสถานการณ์วิกฤตของกำลังทางอากาศและกำลังทางทะเลโดยใช้ การบูรณาการยุทธวิธีร่วมและการใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัยสำหรับการสร้างความได้เปรียบเหนือสมรภูมิเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันประเทศไทยและปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเลรวมทั้งความสงบสุขของประชาชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ส่วนทางด้านกองทัพบก ก็มีการฝึกซ้อมรบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีพอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับโดยทางกองทัพบกก็ได้โชว์ศักยภาพของกรมทหารราบเฉพาะกิจกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด โดยทางกองทัพบกได้นำเสนอขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์หลักไม่ว่าจะเป็นรถยานเกราะล้อยางสไตรเกอร์ รถถัง เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า ระบบยิงสนับสนุนและก็อาวุธประจำหน่วยที่รับการพัฒนาให้มีความทันสมัยรองรับรูปแบบการรบแบบใหม่โดยไฮไลท์ในการฝึก ในครั้งนี้ก็คือการฝึกดำเนินการทางยุทธวิธีด้วยกระสุนจริงนะครับในสถานการณ์จำลองการรบตามแบบเพื่อทดสอบความพร้อมและการประสานการรบของหน่วยระดับกรมซึ่งการฝึกในครั้งนี้นะครับเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่มุ่งพัฒนาหน่วยรบเฉพาะกิจต้นแบบของกองทัพไทยให้พร้อมตอบสนองภารกิจด้านความมั่นคงของชาติในทุกมิติด้วยศักยภาพที่มีความทันสมัยมีประสิทธิภาพและเชื่อมต่อกับระบบปฏิบัติการของกองทัพชั้นนำในภูมิภาคสำหรับหน่วยรับการฝึกกรมทหารราบเฉพาะกิจ จัดกำลังจากกรมทหารราบที่หนึ่งหนึ่งสองกองพลทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ยังมีหน่วยดำเนินกลยุทธ์หลักแล้วก็หน่วยต่างๆอีกมากมายหลายหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารปืนใหญ่กองร้อยลาดตระเวนระยะไกลหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศหน่วยข่าวบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศหน่วยข่าวกรองทางทหารและกองพลทหารปืนใหญ่ศูนย์การบินทหารบกและกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกรวมจำนวนกว่า ห้าพัน นายในการฝึกในครั้งนี้นะครับโดยมีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกและนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้เข้ามาตรวจเยี่ยมการฝึกในครั้งนี้ด้วยนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงนี้ ทั้งสามเหล่าทัพของไทยก็จะมีการเตรียมความพร้อมมีการฝึกซ้อมรบ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับ กองทัพ แล้วก็บุคลากร ของกองทัพไทยของเรานะครับให้มีความพร้อมอยู่เสมอ ส่วนเพื่อนบ้านของไทยนะครับนั่นก็คือเขมรเขมรก็จะมีการฝึก ซ้อมรบ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ โดยทางเขมรก็จะมีการเตรียมจัดการซ้อมรบมังกรทองหรือว่า Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า โดยจะมีการซ้อมรบระหว่างกองทัพ ของประเทศ จีนนะครับกับเขมร จะมีการฝึกซ้อมรบร่วมกันในเดือนหน้านะครับก็คือในช่วงวันที่ สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม กองทัพเขมรก็น่าจะส่งกำลังพลประมาณ สองพัน นายเข้าร่วมฝึกซ้อมรบในครั้งนี้นะครับส่วนจีนก็น่าจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ นายนะครับแล้วก็จะมี อาวุธประเภทอื่นๆ ในการฝึกครั้งนี้ด้วยนะครับ สำหรับการฝึก Golden Dragon และทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไปในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ